สวัสดีครับ มงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ มงคล ยี่สิบเก้า การเห็นสมณะ เมื่อศึกษาธรรมะ ชำระจิต จะต้องฝึกจริต วินิจฉัย รักษาศีล รักษาสัตย์ จัดวินัย รักษาใจ ให้รู้อด รู้ปลดปลง พบภิกษุ สมณะ ละกิเลส ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมนำเสริมส่ง มองวัฏฏะ ปฏิบัติ ที่ชัดตรง กำหนดใจให้ชี้บ่งถึงปลายทาง เอาศรัทธาสติ ดำริมั่น เพื่อผลักดันความขุ่นใจ ให้ปล่อยว่าง จะทำคิดสิ่งใดใช้สายกลาง เพื่อปูทางสร้างธรรมะ นำทางเดิน ครูเล็กลำปาง วันละกร ออนไลน์ มันทำความดีหรือสร้างบุญกุศลกันไว้ให้มากๆเถิด แม้ยามที่ชีวิตตกต่ำ ก็จะมีบุญกุศลหนุนนำ ให้พ้นจากความมืดมิดได้อย่างแน่นอน บุคคลที่เป็นคนดีนั้น ย่อมเป็นที่รักไปทั้งสามโลก เงินกับเวลา มันมีค่าต่างกัน เงินมีอยู่ในกระเป๋าเท่าไรเรายังรู้ แต่เวลาที่เหลืออยู่เราไม่รู้เลยว่า มีมากน้อยแค่ไหนนะครับ